ยินดีด้วยจ้า
สวัสดีแขกทุกท่านนะครับ ผมชื่อนิกนะครับ ในที่สุด ผมก็มีวันนี้สักที วันที่ มีผู้หญิงที่แสนสวยคนนี้ มายืนอยู่ข้างๆผม และเขาก็เป็นคู่ชีวิตของผมครับ เป็นเจ้าสาวของผมในวันนี้ ตั้งแต่กูแต่งงานมานะเว้ย ก็เหมือนกูได้แม่บ้านมาด้วยฟรีๆเลยวะ เดี๋ยวมึงคอยดูนะเว้ย ที่รัก ที่รัก
คะ
เอาอาหารจานนี้ไปอุ่นทีดิ เย็นขนาดนี้ใครจะกินได้
ค่ะ
เร็วๆเหรอ
มึงนี่สุดยอดเลยว่ะ
จะไปทำอะไรก็ไปไป ไปไปไป กินเว้ย ชอบไหม เงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ผม ผมจะให้เธอเป็นคนเก็บครับ ฟันเลยฟันเลยฟันเลยเอ้ยฟันห่างไปเฮ้ย ห่างไป อะไรเนี่ย นี่อย่าบอกนะว่าเงินที่ผมเพิ่งโอนให้ต้นเดือนเนี่ย ผมโอนให้ตั้ง 4,000 เลยนะคุณไปซื้อของพวกนี้หมดเลยเหรอ
นี่คุณ ถ้าไม่ใช่เพราะแม่คุณไม่สบายจนต้องใช้เงินฉันจนหมด ฉันไม่ต้องขอคุณหรอกนะ
แค่โอนเงินให้แม่ผมเนี่ย มันมีปัญหามากเหรอฮะ และบ้านที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ไม่ใช่ผมคนเดียวที่จ่ายอ่ะ คุณเคยช่วยอะไรบ้างหรือเปล่า
พอเหอะ ฉันไม่อยากเถียงกับคุณแล้วอะ แต่ว่าตอนเนี้ยคุณช่วยเอามาให้ฉัน1,000หน่อยได้ไหม
1,000เอาไปทำอะไรอีก
คือว่า วันนี้เป็นวันเกิดพ่อฉันอะ
เรื่องอะไร เนี่ย พ่อคุณจะเกิดวันไหนมันเกี่ยวอะไรกับผมฮะ ทำไม อยากให้ของขวัญมันเกิดพ่อเหรอ ก็ไอ้ของพวกนี้ไงซื้อมาตั้งเยอะเนี่ยเอาไปให้พ่อสิ สิ้นเปลืองจริง เฮ้ยไอ้บอย โอ้ยบอกให้ฟัง และที่สำคัญนะครับ ผมจะไม่มีความลับอะไรกับเธอ จะไม่นอกใจเธอ
นิก นี่คุณตื่นเร็ว ผู้หญิงคนนี้คือใคร
อ๋อ เพื่อนผมเองอะ
เพื่อนอะไร เพื่อนแล้วส่งรูปแบบนี้มาให้คุณได้ยังไง แล้วก็มาเรียกบีบีที่รักอะไรเนี่ยคืออะไร
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกคุณก็เพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันน่ะเรียกอย่างชื่อที่เขาเรียกอะมันก็ชื่อเรียกในเกม
แบบนี้มันก็คือการนอกใจปะ
โอ้ย นี่เลยนะ มันนอกใจอะไรเนี่ยฮะผมจะไปนอกใจเลยคุณ แต่ ถ้าดูสภาพคุณแล้วเนี่ย ถ้าผมจะนอกใจคุณเนี่ย มันก็ไม่แปลก หัดดูตัวเองด้วย ผมขอสัญญานะครับ ว่าผมจะรัก แล้วก็ดูแลคุณไปตลอดชีวิต ที่รัก ทำอะไรอยู่จ๊ะ
กำลังดูของตกแต่งบ้านนะคะ
นี่ครับ ผมให้คุณ
เนื่องในวันอะไรคะเนี่ย
ก็ไม่ใช่วันอะไรหรอก คุณจำได้หรือเปล่า ในวันที่เราสองคนแต่งงานกันน่ะ ผมสัญญากับคุณแล้วไง ว่าผมจะดูแลคุณ
จำได้สิคะฉันรักคุณนะ
ผมก็รักคุณนะ นี่ วันนี้ มีหนังเข้ามาใหม่เพียบเลยอะ เราไปดูหนังกันไหม
ได้สิคะ ว่าแต่ว่าช่วงนี้คุณดูไม่ค่อยสบายใจนะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ก็มีอยู่อะ คือว่า ผมกับเพื่อน คุยกันไว้อะ ก็ไอ้บาสนั่นแหละ ว่าเราสองคนจะเปิดร้านอาหารกัน นี่ผมไปดูทำเลมาแล้วนะทำเลดีมากเลยอะ แล้วอีกอย่างนะช่วงตอนเย็นๆคนก็เยอะด้วย ถ้าเราไปเปิดร้านอาหารที่นั่นน่ะ ผมว่าเราต้องทำกำไรได้เยอะแน่ๆเลยอะ ผมก็เลย อยากจะใช้เงินเก็บของเราสองคน ไปร่วมลงทุนกับบาสมันนะ
ไม่มีเงินแล้วอะคุณ
นี่คุณหมายความว่าไงอะ
ก็ ตั้งแต่แม่คุณไม่สบายอะพวกเราก็เอาเงินไปใช้จนหมดแถมยังมีเรื่องของตกแต่งบ้านอีกอะไม่มีเงินเหลือแล้ว
แต่ผมให้เงินคุณทุกเดือนนะ ทุกเดือนเลย คุณเอาไปไหนหมด
คือเอามาใช้จ่ายในบ้านไง
ใช้จ่ายเหรอ ใช้จ่ายของสิ้นเปลืองที่คุณซื้อมาเนี่ยนะ งั้นก็ไม่ต้องเอาแล้ว ผมไม่เชื่อหรอกว่าเงินมันจะหมด คุณเอาเงินไปทำอะไร
คุณมันหมดแล้ว
ผมไม่เชื่อ
ฉันเจ็บ
จะให้หรือไม่ให้ จะให้หรือไม่ให้
มันสวมแหวนมาแก
ผมรักคุณนะ
ฉันก็รักคุณค่ะ ฉันขอหย่ากับคุณนิกค่ะ หลังแต่งงานเขามีการใช้คำพูดข่มขู่ฉัน นอกใจฉัน แถมยังทำร้ายร่างกายฉันด้วย
ผมจะไม่มีความลับอะไรกับเธอ แล้วก็ดูแลคุณไปตลอดชีวิต ผมรักคุณนะ อย่าก็อย่าดิ แต่เธออย่าคิดนะ ว่าเธอจะได้บ้านไป เพราะว่าคนที่ผ่อนส่งบ้านในแต่ละเดือน มันก็คือฉัน แม้แต่บาทเดียวเธอก็ห้ามออกไป ถ้าจะไป ก็ไปแต่ตัว
ฉันก็รักคุณค่ะ งั้นเจอกันในชั้นศาลแล้วกันนะ
เออ ไม่กลัวหรอกเว้ย ผมขอสัญญานะครับ ว่าผมจะรัก แล้วก็ดูแลคุณไปตลอดชีวิต
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
นี่มึงใครวะ มึงลงมา กูจะบอกให้นะ ลูกพี่กูอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง
มีเส้นสายพื้นที่นี้ทั้งหมด ยังกล้ากดแต่มาไล่พวกกู มึงเล่นผิดคนแล้ว เฮ้ย ยังกล้าลงมาด้วยเว้ย เฮ้ย ใช่เว้ย ลูกพี่ครับ นี่มันแฟนเก่าลูกพี่ไม่ใช่เหรอครับ
เอ้า จริงด้วยอ่ะ ตอนเราคบกัน ไม่เห็นสวยขนาดนี้นี่ หอมจังอ่ะ หอมจนขึ้นหัวเลยอ่ะ เลิกกันไป5 ปี วันนี้ ได้มาเจอกันด้วยอ่ะ เราสองคนนี่ช่างมีวาสนากันจริงเลยเนาะ ว่าไหม
ใช่แล้วครับลูกพี่ แล้วยังมีสาวสาว ทั้งสวย อีกตั้งสองคนน่ะ น่ากินชะมัดเลยอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนแฟนเก่าของลูกพี่อ่ะพวกผมสองคนขอนะ
ใช่ ลูกพี่เราขอนะ
เฮ้ย สันดานหมาของพวกแกอะ เปลี่ยนได้แล้วนะ ไปกันเถอะ ไม่ต้องมาสนใจพวกมันหรอก
เดี๋ยวก่อนสิ เรายังคุยกันไม่จบเลยอ่ะ นี่เธอไปเป็นคนหนูในเมืองไม่ใช่เหรอ แล้วกลับมาบ้านนอกทำไมอ่ะ
ฉันจะกลับมาบ้านนอก หรือไม่กลับมาบ้านนอก มันเกี่ยวอะไรกับนายด้วยคะ ทำไม คนบ้านนอกแล้วทำไม ดูถูกคนบ้านนอกเหรอ
ใช่ กูชอบดูถูกคนบ้านนอกอ่ะ โดยเฉพาะคนอย่างมึง
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
หยุด กูจะบอกอะไรพวกมึงนะ ตอนเนี้ย กูมีคอนโดสุดหรูอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพแล้วเว้ย
ใช่ ลูกพี่กูเป็นคนกรุงเทพแล้วเว้ย
เก่งจังเลยเนาะ มีเงินซื้อคอนโดใจกลางกรุงเทพด้วย จะให้ฉันกับเพื่อนๆตบมือให้แกไหม เอาสักหน่อยไหม เก่งจังเลย
นี่เธอ เธออย่าคิดว่าเธอมีรถขับแต่งตัวดีแล้วเธอเจ๋งมากนะ เธอกับฉันน่ะ มันคนละชั้นเว้ย
โคตรขี้โม้เลย
จริง นี่ฉันก็ทนไม่ไหวแล้วนะ พูดคุยกับคนไม่มีการศึกษาแบบเนี้ย โคตรไร้สาระ
เฮ้ย นี่พวกแกพูดแบบนี้กับลูกพี่กูได้ไงวะ นี่พวกแกเห็นลูกพี่กูเป็นอะไร พูดแบบนี้ อยากจะโดนเหรอ
พอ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  ดูดีๆแล้วเนี่ย พวกแกก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ งั้นเอาอย่างงี้ เดี๋ยวกูจะให้โอกาสพวกแกสักครั้งนะ มึง กลับมาคืนดีกับกู รับเพื่อนมึงสองคน เอามาให้เพื่อนกู
ฉันว่านิสัยหมาๆของแก มันคงแก้ไม่ได้แล้วแหละ ไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบไปไหนกันน่ะ ที่ผ่านมา กูไม่เคยลืมมึงเลยนะ คืนไหนที่นอนไม่หลับเนี่ย ก็จะนึกถึงแต่มึงเลย มึงนี่ ลีลาเหลือแดกเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มึงไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลย
เอาอีนี่ อีผู้หญิงสามสอนมึงกล้าตบกูเหรอ กูยืนคุยกับมึงดีๆ แล้วกูให้เกียรติมึงมากแค่ไหนละมึงรู้ตัวไหม
ลูกพี่มันโทรหาใครไม่รู้อะลูกพี่
อย่าไปสนใจมันเลย ก็แค่อีผู้หญิงสำสอนในพวกนี้อ่ะ มันทำอะไรพวกกูไม่ได้หรอกเว้ย
ที่รัก พวกฉันถูกพวกอันธพาลทำร้ายอยู่หน้าหมู่บ้านอะ
ฮะว่ายังไงนะ เดี๋ยวพี่รีบไปตรงนี้แหละ
มีอะไรเหรอป้า
เหมยกับเพื่อนๆถูกรังแกครับพี่
ไปเรารีบไปกันเถอะ
ไปดิ
นึกว่าเรียกใคร โทรเรียกผัวนี่เองเหรอ โอ๊ย หนาวจัง เจ้านายครับ เจ้านายเป็นอะไรเหรอครับ ก็ กลัวจะตัวสั่นเลยไง
แกอะ จะได้ลืมตาดูโลกวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้นแหละ
โอ้ยกลัว
มาคอยดูกัน ว่าจะได้เจอกับอะไร
รอตั้งนานนะ นี่มาถึงจนได้อ่ะ
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณเป็นอะไรไหม
ที่รัก คุณเป็นอะไรมากไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
คิดว่าจะใหญ่มาจากไหน ที่แท้ ก็คนบ้านนอกทั้งหมดเลยสิ
ปากดีนะมึงอ่ะ กูจะเป็นคนบ้านนอก หรือจะเป็นคนในเมือง มันเกี่ยวอะไรกับมึงไหม
แต่ถ้ากูบอกว่ามันเกี่ยวล่ะ มึงจะทำอะไรกู
ที่นี่ บ้านเกิดเมียกู มึงมารังแกเมียกูที่นี่ มึงคิดว่ากูจะทำอะไรมึง แล้วมึงคิดว่ากูจะทำอะไรกับมึงล่ะ
พี่ครับ ผมผิดไปแล้วครับ ผมยอมรับผิดครับพี่ปล่อยพวกผมไปเถอะครับพี่
ปล่อยพวกมัน มีลูกน้อง2-3 คนน่ะคิดว่าเจ๋งมากแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่นะพี่
ไปทำงานในเมือง 2-3 ปีกลับมาคิดว่าจะดูถูกใครรังแกใครก็ได้งั้นเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะพี่
กูจะบอกพวกมึงให้นะ ถ้าพวกมึงคิดเป็นนักเลงเป็นอันธพาล พวกมึงเตรียมตัวไปอยู่ในคุกได้เลย คราวหน้า ถ้ากูเห็นพวกมึงรังแกใครหรือดูถูกใครในคนในหมู่บ้านนี่อีกกูจะให้พวกมึงเห่าเหมือนหมา แล้วคลานออกจากหมู่บ้านนี้ไปเข้าใจไหม
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เดี๋ยว พวกมึงจำไว้นะ คนในเมือง หรือคนบ้านนอก ก็คนเหมือนกัน มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน ถ้าย้อนกลับไป3 ชั่วโคตร บรรพบุรุษล้วนแล้วแต่ทำไร่ทำนา คนบ้านนอกเหมือนกันทั้งนั้น อยากคิดจะไปดูถูกใคร ใส่หัวไป ไป
นิสัยใจร้อนแบบนี้มันไม่ใช่นิสัยของคุณเลยนะคะ
เจอคนแบบไหนก็ต้องปฏิบัติเขาแบบนั้นแหละ
แม่
สวัสดีครับแม่
จ้าลูก
แม่สวัสดีค่ะ อุ๊ยคิดถึงแม่จังเลยอ่ะ
แม่ก็คิดถึงลูก รีบเข้ามาสิ
แม่ครับ ผมเพิ่งทำงานเสร็จอะยังไม่ได้อาบน้ำเลย ตัวผมทั้งสกปรกแล้วก็เหม็นด้วยครับแม่
ไม่เป็นไร เข้ามานั่งก่อนลูก
แม่เรียกมันมาทำไมเนี่ย เอาแม่ วันนี้หนูซื้อของฝากมาให้แม่ค่ะ นี่ค่ะแม่
ขอบใจมากนะลูก
ค่ะ
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะ วันนี้ที่แม่เรียกทุกคนมาแม่มีเรื่องจะปรึกษาหน่อยจ้ะ
เออแม่ หนูขอถามอะไรแม่หน่อยสิ แม่เรียกมันมาทำไมเนี่ย ไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่สักหน่อย ดูมันแต่งตัวสิ สกปรกมากเลยอะแม่ เหม็นก็เหม็น เห็นแล้วหนูจะอ้วก
ใช่ครับแม่ ผมเนี่ยเป็นลูกชายแท้ๆของแม่ เรียกคนนอกแบบนี้มา มันจะมีประโยชน์อะไร
พอเถอะ หยุดพูดกันได้ไหม คือตอนเนี้ยสุขภาพแม่ก็ไม่ค่อยดี แม่อยากจะไปหาหมอตรวจสุขภาพ อยากจะขอยืมเงินพวกเราหน่อย
เออแม่คะ แม่ไม่สบายเหรอคะ เออ พอดีเงินที่แม่ให้หนูอ่ะ หนูเอาไปซื้อบ้านซื้อรถหมดแล้วค่ะแม่ อ๋อ แม่คะ พอดีหนูเพิ่งนึกได้ค่ะ หนูมีธุระด่วนอ่ะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะแม่ สวัสดีค่ะแม่ ไว้หนูมาเยี่ยมใหม่นะคะ
อ้าว
แม่ครับ เงินผมอยู่ที่ภรรยาหมดเลยอ่ะ ตัวผมเองก็ไม่มีเงินเลย ผมยังมีธุระที่ต้องทำผมขอตัวก่อนนะครับแม่สวัสดีครับ
อ้าว อ้อยอ้อย มานี่หน่อยจ้ะ
ว่าไงคะพี่เมย์
พี่อะมีเรื่องอยากจะปรึกษาอ้อยหน่อย คือตอนเนี้ยพี่มีบ้านอยู่สองหลัง แล้วก็ที่ดินอีกสองผืน พี่อยากจะยกให้ลูกแท้ๆของพี่สองคนน่ะ อ้อยคิดว่ายังไงบ้างจ๊ะ
อืม อ้อยว่า พี่เมย์อ่ะควรจะเก็บทรัพย์สมบัติไว้บ้าง สมัยนี้อ่ะมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกค่ะ อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ หรือว่า พี่เมย์ก็ควรจะลองใจพวกเขาดูนะคะ
อืม วิธีนี้พี่ว่าดีเหมือนกันนะ ขอบใจมากนะอ้อย
ค่ะ อ้อยไปก่อนนะคะ
จ้า
แม่ครับ แม่สุขภาพไม่ดีเหรอครับ แม่จะไปตรวจสุขภาพ นี่เป็นเงินเก็บของผมทั้งหมด ที่ได้จากการทำงานก่อสร้าง ทั้งหมดมีอยู่60,000ครับแม่ แม่เอาไปใช้ก่อนนะครับ ถ้ามันไม่พอยังไงเนี่ย ผมจะหามาให้อีก
ขอบใจมากนะลูก ฟูเก็บไปใช้เถอะลูก จริงๆแล้วนะ แม่ไม่ได้เป็นอะไรเลย แม่ยังสุขภาพดีลูก แต่ที่แม่ต้องบอกทุกคน ว่าแม่เจ็บป่วย เพราะแม่อยากจะรู้ว่า ในยามที่แม่เจ็บป่วยเนี่ย จะมีลูกสักกี่คน ที่พึ่งพาได้ นี่คือโฉนดบ้านและที่ดิน แม่ยกให้ฟูนะลูก ถึงแม่ฟูจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แต่วันนี้ ฟูได้พิสูจน์ให้แม่เห็นแล้วนะลูก ฟูเป็นคนเดียว ที่แม่จะฝากผีฝากไข้ในบั้นปลายชีวิตได้นะลูก ลูกรับไว้นะลูกนะ